และตอนนี้ครับผมอยู่กับอีกหนึ่งผลงานที่เข้าร่วมในการประกวดครับสำหรับในงาน SVIIF สองพันยี่สิบห้า ที่สหรัฐอเมริกานะครับ งานในครั้งนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติกระทรวงอวในการที่จะนำทัพนักประดิษฐ์นักวิจัยไทยเข้าร่วมผลงานและก็การประกวดกันอีกหลากหลายผลงานเลยนะครับในช่วงนี้เนี่ยใครที่ชอบทานหรือว่าชอบดื่มน้ำมะพร้าวฟังดีๆเลยนะครับ เรามีการต่อยอดจากงานวิจัยเหล่านี้นะให้กลายมาเป็นสินค้าหรือว่า product แล้วก็มีการวางจำหน่ายแล้วด้วย เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับนักวิจัยกันดีกว่าครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับผมครับ
อาจารย์แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ ผมรองศาสตราจารย์ดรพีรศักดิ์ฉายประสาทจากคณะเกษตรศาสตร์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยนเรศวรครับ
ครับ
อีกหน้าที่หนึ่งก็คือเป็นผู้อำนวยการในเรื่องของศูนย์รวมผู้เชี่ยวชาญในด้านเทคโนโลยีหลังการเก็บเกี่ยวและแปรรูปผลไม้ครับ
ครับ โดยตรงเลย
จะตรงครับ
เกี่ยวข้องเลย
รับทุนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ
ครับผมทางด้านของมะพร้าวนี้อาจารย์
ครับ
มีการต่อยอดหรือนำมาเป็นผลงานในการประกวดได้ยังไงบ้างครับ
คือเริ่มแรกก็คือเราส่งออกมะพร้าวน้ำหอมแบบนี้
ครับ
นะครับ เวลามาถึงปลายทางมาอเมริกาเนี่ยกินก็ยาก
อืม
ใช่ไหมครับ เพราะว่าต้องหามีด แล้วต้องรู้วิธีการปอกด้วยต้องทำยังไงถึงจะทำได้
และอีกอย่างหนึ่งสำหรับผมก็คือผลสดเนี่ยมัน
ใช่ฮะ
ดูแลยาก
หนัก
อืม
นะหนักสู้แบบนี้ไม่ได้นี่สะดวกนะ ready to drink แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในตลาดปัจจุบันก็คือไม่ว่าจะเป็นพาสเจอไรส์หรือ
ครับ
sterilize เนี่ยเราจะเห็นว่ารสชาติมันไม่หวาน
ครับ
แล้วก็ไม่หอมบางทีมันจืดนะครับ
อืม
เราซื้อมาจิ้มหลอดทานเนี่ยจืดมาก
แทบจะ ดูไม่รู้เป็นน้ำมะพร้าวเลยครับ
มันเหมือนกับเป็นน้ำที่แบบพูดง่ายๆว่ามีความเป็นรสชาติของน้ำมะพร้าวในน้อยมาก
ครับ
นะครับนี่แล้วก็เป็นที่มาของการใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า high pressure technology
ครับ
นะครับก็คือการใช้ความดันสูงนะครับในการที่จะให้น้ำมะพร้าวเนี่ยรักษาสภาพโดยที่ไม่เกิดการเจริญโตของจุลินทรีย์ มันจะเป็นอีโคไลหรือเชื้อลิสเทียอะไรก็ตาม
ครับ
ที่ก่อให้เกิดโรคทางเดินอาหาร
ครับ
นะครับเราก็พบว่าที่ความดันสูงก็คือ หกร้อย หกร้อย เมกะปาสคาลเนี่ยสามารถยับยั้งการเกิดเชื้อทั้งสองชนิดได้ทั้งอีโคไลและลิสเทียได้
ครับ
นะครับแล้วสามารถที่จะรักษาในเรื่องของความหอม แล้วก็เรื่องของรสชาติของน้ำมะพร้าวเหมือนกับเก็บเกี่ยวมาจากต้น
อืม
เราเก็บไว้ถึง แปด สัปดาห์
โอ
นะครั้บปรากฏว่า
ประมาณสองสองเดือน
อ่าปรากฏว่ารสชาติยังดีอยู่ แล้วก็ทุกอย่างดีอยู่ แล้วก็ไม่มีเชื้อราไม่มีแบคทีเรียเกิดขึ้น
ครับ
นะครับ อันนี้คือเป็นสิ่งที่เราค้นพบนะครับ เราก็ทำงานวิจัยร่วมกับบริษัทนะครับ ก็คือบริษัท
อืม
เอ็น ซี Coconut แล้วก็หลังจากที่เราทำสำเร็จแล้วเนี่ยก็มีการออกจำหน่ายในห้างสรรพสินค้า
อืม
เรียกว่าห้างสรรพสินค้าชั้นนำของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลเดอะมอลล์นะครับพารากอนนะครับไอคอนสยามเนี่ยท่านจะพบผลิตภัณฑ์นี้
ครับ ครับ
นะครับ แต่ข้อเสียมันอย่างเดียวฮะมันต้องเก็บที่ สองถึงห้า องศาเซลเซียส
อืม
อันนี้คือข้อข้อจำกัดของมัน เนื่องจากว่ามันใช้อะไรฮะใช้ความดันสูงมันไม่ได้ใช้อุณหภูมิ
ครับ
ฉะนั้นแล้วความหอมความสดความหวานนั้นยังเหมือนเดิม
ยังคงที่อยู่
แต่ต้องเก็บในตู้เย็น
ครับ
นี่คือข้อจำกัดของมันนะครับแต่ถ้าเทียบกับพาสเจอร์ไรซ์ที่เก็บในตู้เย็นเหมือนกัน
อืม
อันนั้นทั้งกลิ่นทั้งรสชาติหายหมดแล้ว
ครับ
ความหวานก็หายหมดแล้ว ถึงแม้จะเก็บในอุณหภูมิ สองถึงห้า องศาเหมือนกัน
ครับ
นะครับ อีกอันที่มีข้อดีสมมติเราส่งออกไปต่างประเทศนะครับ เราก็เก็บที่ลบยี่สิบองศาเซลเซียส
อืม
นะครับ เราสามารถเก็บได้ถึงหกเดือน
โอ
นะฮะอายุวางจำหน่ายถึงในหกเดือน
้ ครับ
นะครับพูดง่ายๆลงเรือไปก็ได้
อา
สมมุติว่าไปญี่ปุ่นลงเรือไปหนึ่งเดือน ถึงเวลาก็ให้น้ำแข็งละลายแล้วก็เก็บที่ สองถึงห้า องศา
ครับ
นะครับนี่ก็สามารถขายได้นะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่วางจำหน่ายเรียบร้อยแล้ว
อืม
นะครับ ในตลาดทั่วไป
และ โดยเฉพาะในอเมริกาเองเนี่ย
ใช่ครับ ตอนนี้ก็มีการนำเข้ามาแล้ว
ก็นิยม นิยมที่จะดื่มด้วย
ใช่ครับ เพราะว่าพวกที่ออกกำลังกายเข้าฟิตเนสแล้วทานพวกเครื่องดื่มพวกนี้จะดีกว่าการที่เราทานพวกเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลหรือมีเกลือแร่เยอะๆครับ
ครับ อานะ
อันนี้เป็นเรียกว่ามีแร่ธาตุนะครับ หรือว่ามีคุณค่าทางอาหารจากผลิตภัณฑ์ธรรมชาติครับ
ครับ มะพร้าวเหมือนกัน แต่แตกต่างด้วยกระบวนการเลยทำให้คุณภาพแตกต่างกันไปด้วย
ใช่ครับ ใช่
เพราะฉะนั้นนึกถึงแบรนด์นี้ฝากแบรนด์หนึ่งรอบครับอาจารย์ครับ
ครับ เขาฝากแบรนด์นี้นะครับ ก็คือเขาใช้คำว่าน้ำหอมฮะ
ครับ
นายน้ำหอม
แบรนด์น้ำหอมเลยนะนี่นะ
นะฮะเพราะจริงๆแล้วมันคือมะพร้าวน้ำหอมใช่ไหม
ครับ
ก็เลยตั้งชื่อแบรนด์ว่าเป็นนายน้ำหอมครับโดยบริษัท
อืม
เอ็น ซี Coconut ครับผม
ครับผม แล้วก็ที่สำคัญก็คือเหมือนทานมะพร้าวสดๆเลย แต่ผ่านด้วยกระบวนการที่เรียกว่าเป็นเทคโนโลยี
ต้องครับ ใช่ครับ
นะครับ อยู่ในขวดแบบนี้แหละนะ
ฮะ
จะส่งออกก็ได้หรือว่าจะเก็บไว้ในตู้เย็นนะสองถึงห้า
ครับ ฮะ ถูกต้องครับ
องศา
ครับผมสองถึงห้าองศาครับผม
ก็จะ ก็จะได้มี อ่า น้ำมะพร้าวสดๆแบบนี้
ครับ
ประโยชน์ก็ครบถ้วนเหมือนเดิมด้วย
ถูกต้องครับ ใช่ครับเหมือนกับเก็บเกี่ยวมาจากต้น
สุดยอดเลยอาจารย์ พูดแบบนี้แล้วเผื่อท่านใดที่ชมอยู่นะฮะ
ฮะ
จะได้แบบว่าเดินผ่านแบรนด์นี้นายน้ำหอมได้ไปลองช็อปแล้วก็ชิมกันได้ด้วย
ครับ ใช่ครับ
นะครับ นี่คือเป็นอีกหนึ่งผลงานนะครับ อยากให้อาจารย์ได้ฝากอะไรทิ้งท้ายหน่อยละกัน
ก็
สำ- สำหรับในเรื่องของงานนี้ครับ
นะ ก็ฝากนะครับว่ามะพร้าวในน้ำหอมนะครับ ฝากไว้ในความเรื่องง่ายในความนิยมของทุกท่านด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นน้ำมะพร้าวที่มีความหอมมีความสดนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็มีคุณค่าทางอาหารเหมือนกับที่เก็บเกี่ยวมาจากต้นครับผม
ครับ ฝากร้านแล้วนะฮะใครสนใจก็ติดตามได้เลยนะครับแต่นี่คืออีกหนึ่งความสำเร็จละกันที่ทั้งภาควิชาการกับภาคเอกชนมารวมกัน
ครับ ได้ครับ
และกลายเป็น product ออกมาเรียกว่างานวิจัยไม่ขึ้นหิ้งแต่ออกสู่ห้างนั่นเอง
ใช่ครับ
วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะครับ
ใช่ครับ
ที่มาร่วมพูดคุยนะครับขอบพระคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผมครับ